สวัสดีค่ะ Fasai by Nancy นะคะวันนี้นะคะแนนก็มาพบกับแฟนคลับนะหลังจากที่ห่างหายการไลฟ์สดไปนานนะคะ วันนี้แล้วก็แนนมี VIP ค่ะนะคะพูดถึงวงการพุทธศาสนานะคะช่วงนี้เนี่ยก็ชาวไทยเราชาวพุทธเราเพิ่งผ่านเทศกาลวันมาฆบูชาและเดือนมงคลมานะคะ วันนี้เป็นโชคดีค่ะที่แนนก็จะเปิดตัวนะคะผู้ริเริ่มประพันธ์เพลงและสร้างภาพยนตร์สร้างละครเกี่ยวกับพุทธศาสนาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ก้าว
ครับ
ชื่อดังมานานอาจารย์คะแนะนำตัวเลยค่ะ
โอ้โห ครับ สวัสดีครับผมเรียกอาจารย์ก้าวก็แล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะชื่อในวงการก็เนี่ยหลายคนก็เคยรู้จักกันพอสมควรแต่ไม่เป็นไรอันนั้นเอาถือว่าเป็นอดีต
ค่ะ ค่ะ
เราที่ปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ ต้องขอขอบคุณทางคุณเมซี่นะครับ
ค่ะ
ที่ได้ให้เกียรติมาสนทนากัน
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ย
อาจารย์ชื่อจริงดีกว่า อาจารย์ก้าว
ชื่อจริง ครับอาจารย์ก้าวนะฮะนะครับก็ชื่อจริงอย่าเพิ่งดีกว่าเดี๋ยวค่อยเปิดเผย
ค่ะ
กับการเปิดตัวเป็นทางการ
อ๋อ อ้าว คือฉายาอาจารย์เก้าเนี่ยดัง
ครับอาจารย์ก้าว
ชื่อจริงอาจจะไม่ดังเท่าอาจารย์เก้าทราบว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ริเริ่มประพันธ์เพลงแล้วก็เกี่ยวกับโรคซีวิไล
ครับ ครับ ครับ
อยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
ครับ เรื่องของโครงการโลกศิวิไลนะครับ
ค่ะ
ที่จริงมันเรื่องนี้มันเริ่มมานานแล้วจะเป็น10 ปีแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับกว่าที่จะก่อร่างสร้างตัวและกว่าที่จะโฟกัสในทิศทางที่ชัดเจน
ค่ะ
ในลักษณะของคำว่าโลกศิวิไล
อ๋อค่ะ
ซึ่ง ที่จริงภาษาอังกฤษคำว่า civilize นะครับ
Civilization
นะครับมันก็จะเป็นความหมาย
นะคะ
ทับศัพท์เลยนะกับ
จ้ะ
คนไทยที่จริงมันคืออารยะ พอดีถ้าคุยเรื่อง
อารยะเมตไตรอารยธรรมอารยะต่างๆและพระยุคพระศรีอานอันนี้มัน
ครับ ครับครับ ครับ
เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ครับครับที่มาทั้งหมดนี่คือ สัตว์โลกมนุษยชาติเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับทุกศาสนาก็จะมีจุดเชื่อม
ค่ะ อืม
ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงในยุคของมนุษย์ที่จะต้อง อยู่ในอีกระยะหนึ่ง
เข้าสู่ยุคพระศรีอาน
ที่จะต้องนะครับ ส่วนของภาษาไทยชาวพุทธเราจะเข้าใจว่าเป็นพระศรีอาริย์
อืม ค่ะ
พอไปเรื่องของคริสต์ของ อิสลามหรือศาสนาอื่นๆนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เขาก็จะมีคำสอนอะไรที่
อืม
จะมีจุดมุ่งหมายเป็นจุดเดียวกันหมดเลย
ค่ะอันนี้คือเป็นสาเหตุจูงใจที่อาจารย์จะมาทำ
แต่ ครับ
สร้างภาพยนตร์หรือละครใช่ไหมฮะที่เราคุยกันก็คือเกี่ยวกับพุทธศาสนา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ที่จริงคำว่าศรีวิไลตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ทุกศาสนามุ่งไปจุดเดียวกันหมด
ค่ะ
แต่พื้นฐานก็เรียกว่าพื้นฐานของการนำพามนุษย์
ค่ะ
ไปสู่ความศรีวิไลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พุทธศาสนาค่อนข้างจะชัดเจนที่สุด นะครับคือสร้างคุณงามความดีไม่เบียดเบียนใครไม่ใช่ไหมครับและก็
อืมค่ะ ใช่คือให้เราคิดดีทำดีเนาะ
ครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือไม่ทำชั่ว
ใช่
นะให้ทำชั่วทำดียิ้มผ่องใส
ค่ะก็ทราบว่าอาจารย์จะเริ่มเปิดตัวรายการ โลกศิวิไลไปกับรายการ Fasai เราให้ท่านผู้ชม10สายแรกโทรเข้ามาตั้งชื่อรายการดีไหม
ครับ
รับรางวัลนะคะอาจารย์จะ
อืม
ศิวิไลไปกับอาจารย์ก้าวชื่อก็ดีเนาะ
ครับ
หรืออะไรดี
ครับ
เพราะได้ทราบว่าอาจารย์จะเปิดตัวเร็วๆนี้
ครับก็ขออนุญาตการเปิดตัวใช่ไหมเราก็ต้องดูความพร้อมพอสมควรอยู่นะครับ
ค่ะ อ่า ใช่ ตอนนี้เราก็สัมภาษณ์ให้รู้จักว่าอาจารย์ก้าวคือใคร
ครับ
แรงบันดาลใจคืออะไร แล้วก็ท่านผู้ชมเราจะได้อะไรจากการที่เรามาทำนุบำรุงพุทธศาสนาในยุคศิวิไล
ครับครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ก็คงไม่ใช่เฉพาะพุทธศาสนาอย่างเดียว
ศาสนาใดก็ได้
ทุกศาสนา
จ้ะ
อะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มนุษย์เนี่ยมีความเลื่อมใสมีความศรัทธา
ค่ะ
มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาได้นะครับนับถือแล้วเขามีความสุขหรือแม้แต่
อ๋อ
อาจจะสุขหรือไม่สุขก็ช่างบางคนบอกว่าฉันไม่มีศาสนา
อ๋อ
แต่ตอนนี้เยอะเลยนะครับก็ว่าฉันไม่รู้จะนับถือศาสนาดีเพราะมีมากมาย
ค่ะ ใช่
ฉันอยากจะเป็นตัวของฉันเองได้ไหมฉันอยากจะนับถืออะไรที่ฉันอยากจะ
อ่า
อุปโลกขึ้นมาหรือนิมิตมันขึ้นมาได้ไหม
ค่ะ อ่ะ อ่ะงั้นเราทราบเป็นน้ำจิ้มนะฮะ
อ่า ครับ
อาจารย์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ย้อนประวัตินิดนึงอาจารย์เนี่ยเป็นโฆษกนะ
ครับ
แล้วก็อยู่อะไรนะที่อาจารย์บอกกับหนู
ครับ ครับก็เป็นผู้ประกาศ
เคยทำผู้ประกาศข่าว
ที่อสมท
อสมท
<laughs> นะครับ
นานแล้วเนาะ
ครับแล้วก็ทำรายการ ทีวีบ้างเป็นนั่กแสดงทีวีบ้าง
คะ ค่ะ
แล้วก็ อยู่ในวงการอื่นๆนะครับวงการเพลงบ้าง
ที่ทราบว่าตอนนี้จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวติดตามชมนะคะอาจารย์ก้าวของเรานะคะในเร็วๆนี้ค่ะ
ครับ
นะคะตอนนี้เรามีนักเขียนอาจารย์ผู้บรรยายเชิญเข้าเฟรมเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ <laughs>
ค่ะมานั่งข้างๆหนูก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้สุข ก็หลังจากเราพบอาจารย์ก้าวนะคะเราก็จะมาเจอนักเขียนนะคะ ก็เพิ่งทราบตัวจริงของคนเขียนติดปีกบินอาจารย์เทียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนๆมาแล้วเนาะอาจารย์เอาแนะนำตัวหน่อย
อ๋อผมชื่อเทียนพานิชนะครับ ก็ปกติก็เขียนหนังสือ
หนังสืออยู่ไหน
แล้วก็เป็นวิทยากร
หนังสือหนัง
นะครับ
ค่ะ
ก็ เขียนบทความบ้าง เขียนเป็นหนังสือบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็
อ๋อ
รับออกแบบหลักสูตรในการพัฒนาคนนะ
อ๋อค่ะ
ให้กับองค์กรต่างๆนะแล้ว
ค่ะอาจารย์เทียน พาณิชย์อันนี้ชื่อจริงป่ะอาจารย์
เล่ม แจ้ชื่อจริงอะชื่อจริง
อ้าวผลงานของอาจารย์
เนี่ยนอกกรอบวัฒนธรรม
นี่คือผลงานของอาจารย์
ครับเล่มหนึ่งเล่มหนึ่ง
เล่มหนึ่งเนาะอาจารย์เป็นผู้บรรยายด้วยนะใครสนใจให้อาจารย์ไปบรรยายที่ไหนก็บอกนะ
ในหลายๆเล่ม ครับ
CMAT
ครับเทคนิคการขายเทคนิคการนำเสนอ ครับ
แล้วก็มันมีอะไรติดปีกบินนะที่หนูเห็น
อันนี้คนกับคน
คนกับคน
ก็เรื่องเกี่ยวกับคนนะคนยุค
อ้าวอาจารย์มีหนังสือเหลือแค่นี้ใช่ไหม
อ๋อจริงๆแล้วมีหลายเล่ม
ไม่ที่หนูจะบอกว่า10สายแรก 0859399909 โทรมาอาจารย์เทียนพานิชนักบรรยายผู้ยิ่งใหญ่
<laughs> ครับผม แจก หนังสือให้เลย
แจกหนังสือ
ครับผม
อาจารย์มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมคะ
ถ้าองค์กรไหนหรือทีมไหนต้องการจะพัฒนาทีม
ค่ะ
ยกระดับนะเช่นทีมขายเป็นต้นเนี่ยก็ลองมาคุยกันดูนะ
ใช่ ให้อาจารย์ไปบรรยายเนาะ
บอกจุดประสงค์มาว่าต้องการอะไรนะเราเชี่ยวชาญในการออกแบบ
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วผมมีทีมด้วยผมมีทีมด้วยนะผมไม่ได้ไปคนเดียว
นะคะ ติดต่ออาจารย์ที่เบอร์อะไรคะ
ก็ 0896100916
ค่ะอาจารย์เทียนพานิชนะคะนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่
นะ หรือ คีย์ชื่อนี้ใน Google ก็น่าจะได้ข้อมูลอะไรพอสมควร
Google ขึ้นเนาะ เนี่ยวันนี้ดีใจมากเลยมาเจอสองผู้ยิ่งใหญ่
นะครับผม
อาจารย์เทียนพานิชนะคะ
ครับผม
ก็เป็นนักเขียนนักบรรยายนัก
จัดกิจกรรม ครับผมนะ
กิจกรรมใช่ไหมอาจารย์
เชิงพัฒนาบุคคล
สนใจติดต่ออาจารย์ได้ที่เบอร์อาจารย์เอาเบอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับ 0896100916 ครับ
ใครอยากได้หนังสืออาจารย์โทรมาเนาะ
โทรมาเลย
วันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ก้าว
อ๋อ
นะคะอาจารย์ก้าวบอกเบอร์ยังเนี่ยหนูลืม <laughs> เบอร์ติดต่อ
<laughs> ครับ <chuckles>
เร็ว
เบอร์ครับ092
ค่ะ
808 5999
อุ๊ยเลขดีมากเลยอาจารย์ไม่ได้บอกหวยนะ
<chuckles>
<laughs> แล้วก็ขอบคุณนะคะทั้งสามท่านนะคะอาจารย์
ครับ
ครับ
ก้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะอาจารย์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันช่วงต่อไปกับฟ้าใสขายแล้วรวยฟ้าใสวาไรตี้และรายการใหม่คือเที่ยวไปกับสายมูค่ะสนใจนะคะโทร 0859399909 ค่ะเราจะมีของที่ระลึกมอบให้ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะอาจารย์เนาะเราจะมีของที่ระลึกมอบให้เช่นกันค่ะ Fasai skyblue channel By Nancy ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่สองนะคะวันนี้เรามีสุภาพสตรีผู้ยิ่งใหญ่ในการตลาดนะคะวันนี้สาวสวยข้างๆคือแนะนำหน่อย
อ่าน้าสาค่ะ
ค่ะสาทำอะไร
รับ OEM อะค่ะทำอาหารเสริมเครื่องสำอาง
ค่ะ ค่ะเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของ
โรงงานนะไหนๆเจ้าของโรงงานมาแล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้าง
ก็มีทุกอย่างค่ะมี skincare เซรั่ม night cream มาสก์อะค่ะ
จ้ะ อ๋อ
กันแดดสบู่แล้วก็มีโฟมล้างหน้ามี
โอ้เยอะมากเลย
กาแฟใช่มีทุกอย่างค่ะมี everything
เพราะตอนนี้เนี่ยเรากำลังฮิตเรื่อง อะไรนะโออะไรนะเมื่อกี้บอกอะ
รับ OEM
OM นะคะคุณสา
OEM ก็คือรับผลิตนะคะ
อ่ะไหนๆมาแล้วเราเจอเจ้าแม่ขายตรงอีกคนนะอ่ะคุณหมูมาดามปิกกี้แนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะ พัฒการกนกพงษ์ขันติค่ะ
ค่ะ มีหน้าที่อะไรรวย
ก็ พาเพื่อน
อ่า
มีรายได้ซื้อเรากำลังจะทำโปรเจกต์เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับ
อ่า อ่า
ซื้อกินซื้อใช้รับตังค์ยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยคุณแนนซี่คนเนี่ยมันจำเป็นอ่ะมันต้องใช้อ่ะอย่างเนี้ยหน้าก็ต้องล้างครีมก็ต้องทากันแดดก็ต้องใช้แต่ถ้าเราไปซื้อที่เซเว่นหรือไปซื้อ
จ้ะ เออ
ช้อปปิ้งตามออนไลน์
จ้ะ
เราก็
ไม่ได้รับเงินคืน
จ่ายอย่างเดียวมันก็ไม่มีรายรับทีนี้ทุกคนเนี่ยยุคนี้เขาเรียกยุคข้าวยากหมากแพง
ใช่ จ้ะ
เราช่วยกันค่ะเราจะมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการที่เราจะมาทำโครงการร่วมกันก็คือเปลี่ยนจากรายจ่ายเป็นรายรับ
จ้ะ อ่า เปลี่ยนที่อะไร
ค่ะเปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่ซื้
ซื้อ
อ
ก็จะสามารถทำให้พวกเรามีรายได้
คือรู้ไหมที่จับ
จากชีวิตประจำวัน
สาวสวยสองคนมาปะกัน คนเนี้ยเขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
อืม
คนนี้ก็เป็นผู้ชำนาญการในการตลาดแล้วก็เป็น
ตลาด การตลาด
ค่ะ
เจ้าแม่ขายตรง
ค่ะ
แล้วข้างหลังเนี่ยสายบุญค่ะ
สายบุญ
สายบุญ
เธอก็
ไม่
เธอสายบุญเธอสามารถ
สายบุญก็เลยไม่รู้ภาษา
เอาสินค้าของตัวเองเนี่ย
ที่พูดกันอย่างนี้ไม่รู้
ไปถวายวัดได้ทำบุญได
สายบุญ้ค่ะ
นี่ก็ทำนะคะ
เออนี่พวกเนี้ยเขาสายบุญหมด
ทำตลอดเอาสินค้าไปถวายพระ
เออเพราะเดี๋ยว
น้ำบ้างข้าวสารบ้าง
ใช่ก็เลยนัดทุกคนมาเพราะว่าสมัยเนี้ยผู้หญิงเนี่ยเก่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆให้โทรมาที่เบอร์ จ้ะ ค่ะ
0981532899
ผลิตภัณฑ์มี
มีทุกอย่างค่ะอยากได้อะไรก็ทำได้หมด
เออยกเว้นดาวกับเดือน
ทำได้นะคะทำเป็นรูปภาพ
อ้าวดาวกับเดือนก็ทำได้นะ
ทำลูก
ทำเป็นรูปภาพไง ทำได้หมดอะค่ะ
น่าไปเล่นตลกนะสาวสวยสวยนักมักตลก
ค่ะ
โอ้ย
<laughs> พูดเล่น
ตลกตลกก็ได้มีสาระก็ได้นะคะมีทั้งทางโลกและทางธรรม
อ่า อ้าวสาธุอ้าวมาดามปิกกี้
คุยได้หมดตอนนี้คือเราโชคดีนะคะที่เรามีโรงงาน
จ้ะ
ที่สามารถผลิตแบรนด์ให้เราได้เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถกำหนดคุณภาพถูกไหมคะ
และราคาได้
ใช
และราคาได้
่
ใช่
เราก็จะได้สินค้าที่คุณภาพดี
ใช่
เห็นผลเร็วราคาถูกแล้วยังสามารถสร้างรายได้วันนี้เราไม่คุยนะว่าคุณจะมารวยกันเป็นแสนเป็นล้านเราไม่โลกสวยแต่เอาเป็นว่าคุณ
ใช่ ใช่ อ่า ทำให้คุณมีตังค์
สามารถ มีรายได้
อ่า
ใช้จ่ายทุกวันจากการคุณใช้ดีบอกต่อ
ก็พรีเซนเตอร์คุณไม่ต้องดูที่ไหนอ่ะคนนี้ก็
ขยายผลค่ะ
ให้ยืนไหม
เป็น ก็ <laughs> เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาเองหนึ่งหน้าเขาใสเพราะอะไร
ต้องยืนไหมคะต้อง present ใช่
สบู
ก็ใช้ของตัวเองนี่แหละ
่ แล้วก็โฟมล้างหน้าเพราะอะไร
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนใช้ อ่า
เขาใช้เขาเอง
โฟมล้างหน้าเพราะอะไรคืออะไรวะ
เพราะใช้แล้วหน้าดีไงหน้าสวย
ไม่อยากบอกว่าอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่ะ หุ่นดีเพราะอะไร
อ่านี่
พี่ไม่ต้องกลับค่ะไม่ต้องกลับค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หุ่นดีเพราะอะไรนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองก่อนแล้วถึงจะไปบอกต่อคนอื่นได้แบบ
อ๋อ
บอกจากความรู้สึกที่แท้จริง
เอออ่าหน้าใส
ถ้าเผื่อ รู้อายุ แล้วจะ
ไม่ยังไม่บอก
ตกใจนะคะ
โทรมา
เจ้าของโรงงานเราเนี่ย
ใครตอบอายุสามคนถูกเนี่ยมอบของขวัญให้จบ
ถูกปะ เออ Product ที่ผลิตโดยเจ้าของซึ่งเป็นนางแบบเอง
อ่า
อันนี้เราการันตีได้ว่าเราอะ
อ่า แต่ดิฉันน่ะมีพรีเซนเตอร์ข้างหลังอ่ะสบู่ใช้เป็นไงน้อง
ได้ของดีแน่นอน
สบู่ใช้แล้วก็
หน้าใสค่ะ ไม่ต้องทาแป้งค่ะ
เขาซื้อไปแล้วค่ะ
ออกมา
ใส
เขาซื้อดิฉันไปแล้วค่ะสบู่มาดามแนนค่ะขอ
ค่ะ
ใช้แล้วดีมาก
โฆษณาสบู่ตัวเองหน่อย
แต่ดิฉันวันเนี้ย
เราก็ทำกับฉันอยู่
เขา ไม่
ล้างมา
เออ
บอกว่าเขาจะเรียกเข้า
ก็หน้าก็ใส
คือสบู่มาดามแนนเนี่ยผลิตโดยโรงงานคุณสา
กล้อง อ่า
ขายโดยมาดามพิกกี้พรีเซนเตอร์อยู่ข้างหลัง
ยิ่ง
ผู้นี้เป็นผู้สั่งผู้
ใช่
มาดามแนนเป็นคน
ส่ง
ยิ่งถูก็ยิ่งลื่นยิ่งถูก็ยิ่งมันยิ่งถูก็ยิ่งใส
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครทายถูกอายุเนี่ยแจกสบู่เนาะ
ทั้ง นุ่มทั้งนิ่ม
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะรายการใหม่
แต่สบู่ดีจริงนะไม่มีกลิ่นตัวนะ
อย่างที่บอกอ่ะ
นี่คนนี้เขาซื้อไปจริงๆนะ
อันนี้ตอนนี้เราจะแข่งกันคุยแล้วไงเพราะว่า
จริงๆใช่แล้ว
ใช่
หนึ่งสมมุติว่าเราอย่างที่บอกค่ะ
อืม
อย่างการตลาดตอนเนี้ยอ่ะพี่
คนนี้เขาเก่งพี่ปิกกี้
กี้อ่ะ
ปิกกี้
ก็จะแบบว่าทำการตลาดเก่งเนาะคิดหรือว่ามีคนที่
ใช่
ผู้คนที่เขายังศรัทธาแล้วก็เชื่อถือ
คือจริงๆ
คนเขารู้จักคน
ที่จะตามมา
คือตอน
เยอะ
ใช
เนี้ย่คือ เอาจากคนใกล้ตัวก่อน
เออเออ
ตอนนี้มันมีต่างประเทศเข้ามาเยอะ แล้วก็หลายๆบริษัทที่เขาแบบพยายามที่จะสร้างฝัน
ใช่ อ่ะพรีเซนเตอร์อย่าเพิ่งกลับ
แต่พอถึงเวลาเนี่ย คนที่เขาเข้าไป ปฏิบัติหรือไปทำงานแล้วมันไม่ได้เงิน
จ้า
มีแต่เสียมากก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจกัน
จ้า จ้า ใช
แล้วก็มันก็ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจโลกภาวะเศรษฐกิจทั่วไปมันก็ทำให้การเงินเนี่ยมันก็ลำบากมากขึ้น
่ ใช่
เราก็เลยมาคิดโครงการนี้ว่าเราจะทำโครงการเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับ
อ๋อ
เปลี่ยนจาก
เปลี่ยนที่ขายย้ายที่ซื้อถูกป่ะ
แค่นั้นแหละใช่
กิจวัตรประจำวัน
เออ
จริงๆอ่ะมันเราคนเราตื่นขึ้นมาเนาะมันก็ต้อง
ใช่
กิน
ล้างหน้าแปรงฟันอ่า
ใช่
กินกาแฟ
อาบน้ำ
อ่า
หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็แค่เปลี่ยนที่ซื้อหรือว่าอะไร
ใช่
เปลี่ยนที่ซื้อ
อย่างเงี้ย
เปลี่ยนที่ขายย้ายที่ซื้อ
แล้วที่สำคัญเราเป็นโรงงานผลิตเองนะคะ เราก็เลยจะราคาเนี่ยใกล้เคียงกับท้องตลาด แต่มี cashback กลับ
cashback ใช่ไหม
สามารถมีรายได้กลับ
อ่ะถ้าสนใจนะคะก็โทรมาที่เบอร์
0981532899 ค่ะ
อ่า
ค่ะ 0950945624
ค่ะ
เดี๋ยวโครงการเราโปรเจกต์เรากำลังอยู่ในช่วงของการที่เราเตรียมนะคะเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะประกาศให้ทราบแล้วก็จะเรียนเชิญเข้าร่วมกัน
เตรียม อ่า พรีเซนเตอร์ข้างหลังคุยเรื่องสบู่ใช้แล้วเป็นไงเขาซื้อไป
บู่ใช้แล้วหน้าใส
เขายังถามเลยสบู่พี่ใช้ดี
แล้วก็กลิ่นตัวก็ไม่มีอาบทั้งตัว
สบู่พวกเรา
กลิ่นตัวไม่มีด้วย
ไม่มีจ้ะ
ถูกต้อง
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อ่ะแนะนำตัวหน่อยสิไหนๆมาแล้วเร็ว
ไม่
อ๋อ
ชื่ออะไรแก้วตา
แก้วกัลยา
สายบุญ
สายบุญ
เขารวยเขารวยเขาไม่มีอะไรทำก็เลยมา
ของเราสายบุญหมดค่ะ
ชื่อแก้วกัลยา
เยี่ยมเพื่อน
สาย
ใช่อ่ะนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะบริษัท NK Express Travel ค่ะเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกนะคะ 0859399909 ค่ะและรายการใหม่ของพวกเราคือเที่ยวไปกับ
สาย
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 มูนะคะขอให้
เอ๊ะเดี๋ยวนะก่อนจบเนี่ย
ว่าไง
มันคลิปขึ้นมา Product เราอ่ะเราต้องมาทำหมูด้วยนะเพื่อให้ทุกคนใช้แล้วเกิด
อ๋อเรามีสินแสเดี๋ยวเราจะพบกับสินแส
ใช้แล
เรามู
้ วด
ใช้แล้วดี
ใช
ใช้
ใช้แล้ว
่
แล้วรวยใช้
รวย
อ่า
แล้วเฮง
อันนี้ต้องไปเจออาจารย์สินแสธนวัฒน์สิ
ค่ะ ใช่
ค่ะเดี๋ยว
นะเพราะ
เดี๋ยว
คลิป
ฉะนั้น
เราต้องมี
หน้า
เนี่ย
มู
คลิปหน้า EP
คลิปหน้า
ใหม่ EP หน้า
นะก็ตอนนี้ก็คลิปนี้เราลาท่านผู้ชมไปก่อน
เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อน
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ
เลิฟเลิฟ เดินเข้าบิ๊กซี